โอ้
โอ้โหฟงมันฟง
โอ้
โอ้มันฟงมันฟง
โอ้ยบ่าวหยองได้อิหยัง
โอ้ได้ป้ากับกุ้งครับเนี่ย
ไปเฮ็ดอิหยังมาจังคือได้ปลากับกุ้ง
โอ้ไปยามโตงครับยามโตงพี่น้อง
โอ้ไปยามตรงมา
ตอนนี้น้ำล้นน้ำไหม้ครับ
โอ้น้ำมาหลายโอ้
น้ำมาหลายมันล้นมันถ่วมออกไป
ท่วมยังหน้าน่ะ
โอ้ล้นไอ้ทางเขาเลยครับ
หล่นทางเขาเลย
แมนครับ ว่าไง
โอ้
ฟิตคอ
โอ้ โอ้ได้ปลาคอตัวนี้
ประกอบทำหำนะ
เออ
ตัวใหญ่อยู่ได้เนาะ
เอออุ้ยก็ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น
มันอ้วนมันอ้วนแห้งไหม
มันอ้วนมันกำลังสิใหญ่เนาะ
โอ้ใส่เบ็ดกับใหญ่สุดแล้วสำนี
นี่นะ
แถวบ้านผม มันใหญ่เร็วแห้ง ใส่เบ็ดกำลังม้วนได้นี่เนื้อโบก นี่ว่าสิทอด
โอ้
ให้กินนะ
โอ้สิทอดบ่นี่
ครับอันนี้ก็กุ้ง
อันนี้ อุ้ยมีโอ้มีแต่ปลาคอกับกุ้งนี่บ่
ครับผม
โอ้ย
แยงแยง้
โอ ใส่แยง
ครับผมบัดนี้เขาก็ปล่อยไว้เนี่ย เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้มัน อุ้ยกุ้งไหมตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยกุ้งครับพี่น้องเอ้ยบ่าวหยองได้มื้อนี้ไปยามโตงมาครับ
ขัวกินมันเฮ็ดจะได้เฮ็ดก้อยบ่ก้อยกุ้งเต้นบ่
เอากุ้งเต้นเด้อล่ะ
เนาะกุ้งเต้นเนาะเดี๋ยว
มันสิมีเครื่องบ่ล่ะคำปานนี้แล้ว
เครื่องก็มีอยู่ครับเดี๋ยวหาเอาเนาะ
หาเอา
บ่ยากบ่ยาก
ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหยองไปยามโตงมาครับ
ยำแยงยำตรง
ยำแยงยำโตง
โอ้ยตัวบ่ไงโอ้ไตออก โอ้สดสดครับสดสด
สดๆเลยครับ
เดี๋ยวไปล้างก่อนบัดนี้
ไปยามมาวังคำนี่ครับ ได้มาทอดให้กินครับมื้อนี้ โอ้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปมาดนแล้ว
เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง
2 อาทิตย์แล้ว โอ้บ่ได้มีเวลาว่างครับช่วงนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้ ตัวมันอ้วนแห้งไหม
โอ้
แต่เบิ่งเด้อ
ปลากำลัง อ๋อปลากำลังสิใหญ่เนาะ
มึงอุ้ยทำไมใส่เนี่ยบอกกิโลเด้อเนี่ยแต่มันไงเนี่ย
ถ้ามันปล่อยไว้
มันอ้วน
นี่อีกจัก 2-3 เดือนเนาะ
แม่นะครับ จั่วเกี่ยวเขาพอดีเลยเนี่ยเหงือโบก
ช่วงเกี่ยวข้าวนี่พอดีเลยนี่
ปลาลงหวยนี่เว้ยมีแต่บอกอ้วนๆเลย สมบูรณ์แห้ง
โอ้ครับ
ปลา
ปลาคอมีแต่โตกำลังสมบูรณ์กำลังใหญ่
กำลังสมบูรณ์ครับ เกือบซ้ำแขนครับเกือบซ้ำแขน
กำลังใหญ่เลยนี่
ครับ
ครับมื้อนี้ครับพี่น้องเชฟหยองเฮา บ่าวหยองสิทอดปลาบ่
ครับผมปลาคอใหญ่
ได้ปลาคอใหญ่มาครับสิมาทอด
คอติดตรงครับ
ทอดพ่อได้แก้มเนาะ
ครับผม
จวดครับพี่น้องมื้อนี้
ลงไปครับ
บ่าวหยองถึกเลขครับจวดเลยครับมื้อนี้
ถึงใจร้าย
เออ ไปยามโต่งมาได้ปลามาเลยมาทอดให้กินครับ
เคล็ดลับครับ ใส่เกียร์น้ำหัว
ใส่เกียร์จังหน่อย
ใส่เกียร์สักหน่อย
ใส่เกียร์กันติดกระทะเนาะ
มันติดก้น <laughs> อันนี้ก็เครื่องปรุงครับนี่
นี่สิอย่างนี้
อุ้ยโคโยตี
โอ้ยำโคโยตี้
ยำโคโยตี
ใส่เปลือกกุ้งมึง
อุ้ยก็เต็มนี่แล้วเนาะ
ใส่ เขย่าก่อนติล่ะ
อุ้
ว้าว
ย
โอ้พี่น้องเอาซ้ำนี่กันพอได้ซิมอยู่
นั่น ได้รสชาติตัวตรงนี้เนาะ
เอาซ้ำนี่เนี่ยพอได้รสชาติพอหิวหิวนี่
จากหม้อบอกไงเนาะ
โอ้ยจากหมอบักใหญ่เหลือซ้ำนี่
ตรงนี้ก็ ราคาแพงเลยเนี่ย
คัดได้ ฮะ
ราคามันเป็นธรรมดาเลยตรงนี้
ว่า จากหมอบักใหญ่คัดเอาซ้ำนี่ก็พอ
ครับผม
เอาแต่พอหายหิว โอ้ นี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับพยายามโตมากมาเฮ็ดกินแลง ตามไปครับ
เอาละครับ
โอ้
โอ้โหฟุ้งมันฟุ้ง
โอ้
โอ้มันฟุ้งมันฟุ้ง
โอ้ โอ้ออกใกล้ๆก่อนออกใกล้ๆก่อน
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ปลาสดดีครับสดสด
ปลาสดๆ โอ้ สดๆเลยครับ
สดสดจากเต้า
ไม่เบิดแล้วบ่
หมดแล้วครับ ย่างละหน่อยครับ
<laughs> อย่างละนิดอย่างละหน่อย
บ่เอาหลายครับ
พ่อได้หูรสชาติเนาะ
แม่นเหรอครับเดี๋ยวหลังพักก่อนเนาะเดี๋ยวหั่นซอยๆกัน
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหยองเพิ่นได้ปลามาครับเลยมาทอดให้กินครับนี่ ปลาคอครับ ไปยามโตงยามไส้ยามรอบมาครับนี่ จักเพิ่นยามอีหยังบุล่ะยามโตงเพิ่นว่า <laughs> ยามโตงนะครับ
ยากมากในตรงนี้สงสัยสีหลังมาก
<laughs> ปลาคอครับพี่น้อง พอดีน้ำมาหลายครับพี่น้องปีนี้
โอ้ยเขาลักโตก่อน
น้ำท่วม
เลยได้น้อยครับ
เป็นหยัง ถือเขาลักยามโตงก่อนบ่
คือเขาลักย่ามตรงครับ
ปกตินี่ได้หลายกว่านี้บ่
ครับผมถึกจอบย่ำไส้
โอ้ถึกจอบยามไส้แล้วบ่าวหยองวะ
โอ้ย
โอ
ปกติสิ้หลายกว่านี้ครับ
นี่ครับ อันนี้หั่นผักใส่กุ้งเต้นครับ
เนี่ยครับ เขากันเน้นผักได้หลาย
<laughs> กุ้งมีหน่อยหนึงแต่เอาผักหลายๆครับ
ครับผม ทำนี่พอ
หั่นต้นหอม
หอมผักชี แล้วก็พริกผง ผงชูรส อยู่ใส่ล่ะ
พริกผงผงชูรสข้าวคั่ว โอเคครับ
อูมามิลงไป
อ้าวใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับนี่ครับ
เนี่ยโอ้ยอย่าพอเต้นเดี๋ยวกบเกิน
เอา โอ้ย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  โอ้กบเกลือนกุ้งมันมีน้อยครับพี่น้องนี่
กูไม่น้อยครับ
โอ้นี่กุ้งเต้นกุ้งเต้น
นั่น
นั่นนั่นเต้นออกหมดละอุ้ย
ฝาปิด
นี่นี่นี่
ปิด
ปิดปิดปิดไปก่อน
ปิดก่อน
โอ้พริกผงใส่พริกผงใส่
เดี๋ยว
โอ้เต้นออกเบิดละเขย่า
หน้าไปใส่นอกมันเนาะ
ฮะ
มะนาวมะนาวมะนาว
เอาบักนาวมีบ่ป้าหำ ลืมบักนาว <laughs> ลืมบักนาวบ่หยอง
เดี๋ยวค่อยเติม
อยู่เฮือนต่ำแล้ว
ขัวลงไปปั๊บ
เสร็จเรียบร้อยแม่นบ่ ใส่น้ำปลา อ้าวครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว บักพริก น้ำปลา นี่ครับ กุ้งเต้นครับพี่น้อง มื้อนี้สดๆ นี่
น้ำปลากระเบิด
ปลากระเบิด โอ้ย ยังแต่เบิด เอาใส่เกลือครับ เกลือบ่หยอง เอ้า
นี่หมด หมดอีหลี
อันไหนก็มีเบิด มีเบิด เบิดอีหลีติ <laughs> ใส่หยังอีก
พอแล้วละ
เหลือบักนาวติ
เหลือบักนาวครับ
เหลือบักนาวครับพี่น้อง กุ้งเต้น มื้อนี้เอาคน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 
โคเลโคเล
เขย่าก่อนติล่ะ
โอ้ เขย่าคือไฮโลนะ
เออ นั่นแหละ เออ เออ นั่นแหละ เออ
ตำมือสูง
ว่าตายอยู่
โอ้
โอเคครับพี่น้อง นี่มื้อนี้กุ้งเต้นครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็พอแซ่บ อันทั้งนั้นก็ทอดปลาค่อครับ
หอมเนาะ
แลงนี่พอได้จวดๆครับพี่น้อง มาจวดในกันครับ เป็นไง ขาดบักนาว เดี๋ยวบักนาวตามมา สุดท้ายบ่นี่
ครับผม
เอาละครับ เอาละครับคุณผู้ชม โอ้โห เชฟหยองของเรานะครับ ก็นั่งบางทีก็หำแป้นออกมานะครับ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่บักนาวครับพี่น้อง ซิมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขย่า เขย่า <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายใส่ปากเขา <laughs> ว่าหยอง โอ้ เจ้าเข้าบ่ เจ้าเข้าบ่
พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟอ่ะ
ปลากระสุกแล้วครับ
เอาจากไหน เอาพร้อมกันเพื่อสิกินเทื่อละอย่าง
ไปทั้งสองเลยครับ
อันนี้ปลากระสุกแล้วครับ
สุกแล้วครับ
เอาแล้วครับ
นี่
คุณผู้ชมมา
เอาใส่จานไปเลยเนาะ
ใส่จานเลย เอามื้อนี้แซ่บๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ เอาละครับพี่น้อง มา มา บ่าวปอ ซิมเบิ่ง
อันไหนก่อน อันนี้
เอาตัวนี้ก่อน กุ้งเต้น กุ้งเต้น สดๆ ร้อนๆ เป็นจังได
แซ่บ
ของมันมีน้อย ของมีน้อย เอาไหม เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน
กล้วยเผ็ดล่ะ
บ่ค่อยเผ็ดบ่
ไอ้คนละข้ามนี้ตัวนี้
แล้วมันแซ่บ ให้น้อยแล้วมันแซ่บ เออ คันหลายแฮงก็บ่แซ่บ
โอ้ คืออยู่ คืออยู่ เอ้า เจ้าของ
โอ้ครับ
บ่าวตั้ม เป็นไง
กินมือ โอ้ สุดยอดนะ
โอ้ แล้ว
เสร็จแต่ตี 5 เด้อท่าน
แล้วกุ้งมาอีกเด้อ
ตี 5 มื้ออื่น
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
จะไหนปลาหำ
แซ่บหวะ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บมันบ่
แต่ว่า
ผักหลายๆ
บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ
เออ
ปลา ปลาเด้ ปลาเด้
ของมีหน่อย
มีพริกนิดหน่อย
ซิมอีกก่อนครับพี่น้อง พูดนะ ปลาหำติดใจเลย
ปลาครับ ปลาคอ
อันนี้ทอดสดๆ เลยครับ
ขี้ก็บ่ได้แวะเอาจ้ะ
บ่ต้องไปแวะครับ ตัว
ครับพี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิกินก่อน เดี๋ยวบ่ทันบ่าวหยอง เดี๋ยวบ่ทันบ่าวหยองครับ โอเคครับพี่น้อง
มันมีแต่ปลาคอนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิพาไปยามโต่งคลิปหน้าครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ